สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่เป็นพระยอดธงนะครับ พระยอดธงก็เป็นพระที่ถามว่าพุทธคุณเด่นทางไหน แคล้วคลาดนะครับ พระเพื่อชัยชนะเลยฮะ ยอดธงนี่นะครับ พระพุทธรูปลอยองค์นะครับ พระยอดธงนี่ พระยอดธงนี้เป็นพระในยุคโบราณนะครับ เป็นพระในยุคโบราณนะ สมัยอยุธยานะครับ คือสร้างขึ้นก็เพื่อที่จะเกี่ยวกับการนำทัพเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจนะครับ พุทธคุณก็ปกป้องป้องกันภยันตรายต่างๆนะครับ จากข้าศึกนะฮะ นะครับ ก็มุ่งเน้นความมีชัยชนะนะครับ แคล้วคลาดนะครับ พระยอดธงนะครับ แล้วก็ด้วยสถานการณ์ของเกี่ยวกับสงครามเนี่ยนะครับ เราก็จำเป็นต้องสร้างพระขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ในการรบนะครับ ฉะนั้นนะครับ ผมถือว่าพระยอดธงนี้เป็นพระที่เกี่ยวกับทำอะไรให้มีความสำเร็จนะครับ เพื่อชัยชนะนะครับ พระยอดธงนี่เป็นพระที่น่าใช้นะครับ เป็นพระที่น่าใช้นะครับ ก็ดังๆหน่อยก็ยอดธงอยุธยานะครับ ที่ดังๆหน่อยเล่นกันแพงๆหน่อยก็ยอดธงอยุธยา มีหลายโซนนะ มีหลายโซนหลายเนื้อนะครับ มีหลายโซนหลายเนื้อนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเป็นพระยอดธงของใครเป็นผู้นำทัพนะครับ ก็จะไล่มาตั้งแต่พระมหากษัตริย์ พระเจ้าลูกยาเธอ พระเจ้าแม่ทัพในกองต่างๆนะครับ พระมหากษัตริย์ พระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าพระยานะครับ แม่ทัพในกองนะครับ ก็จะมีหลายเนื้อฮะ พวกเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนาค เนื้อสำริด เนื้อชิน แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะครับ อย่างองค์ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ อย่างนี้ก็ต้องเป็นโซนสำริดละนะครับ อย่างนี้ต้องเป็นโซนสำริดละ เก่านะครับเนี่ย องค์นี้เก่านะครับ ยอดธงอยุธยา สวยนะครับ ทำอะไรก็มีให้มีแต่ชัยชนะนะครับ พระยอดธงนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ใส่เหนียวคงกระพันนะครับ น่าใช้นะ พระยอดธงน่าใช้นะครับ เกจิต่างๆก็เอามาสร้างนะครับ เกจิต่างๆก็เอาพระยอดธงมาสร้าง เห็นไหมฮะ หลายๆเกจิหลายๆท่านเลยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ยอดธงอยุธยามาถ่ายให้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ เดี๋ยวมาดูกันผมมีอะไรมาถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ